ฝึกหนึ่งท่านี้การยกของของคุณจะไม่ใช่ปัญหาให้ปวดหลังอีกต่อไปครับท่านี้คือท่าสควอตนั่นเองนะครับทุกอย่างที่เกี่ยวกับการยกของเนาะถ้าเรามีการก้มหลังไปข้างหน้าเยอะๆแบบนี้แล้วเราหยิบของนะครับในลักษณะนี้ที่เป็นหลังตรงเนาะกับกันนี่บางคนนี่คือทำหลังโค้งเลยเนาะแล้วก้มลงไปหยิบของอย่างนี้แน่นอนว่ายังไงก็มีปัญหาอาการปวดหลังแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเรามาฝึกท่าทางในการยกของใหม่นะครับด้วยการย่อตัวลงไปหยิบของให้หลังพยายามเป็นลักษณะเส้นตรงให้มันตั้งตรงให้มากที่สุดนั่นเองเนอะแล้วเราจะย่อนั่งยองขึ้นลงแบบนี้ตรงๆได้อย่างไรนะครับคือการที่เราต้องฝึกท่าสควอตนั่นเองครับท่าสควอตทำยังไงท่าสควอตคือการที่เรายืนเท้ากว้างกว่าสะโพกเล็กน้อยนะครับจริงๆมันมีทั้งการยืนกว้างยืนแคบแล้วก็กว้างแบบกว้างสุดๆเลยนะในที่นี้เราจะก้มยกของที่อยู่ด้านหน้าใช่ไหมครับยกตัวอย่างอันนี้นะมันจะเป็นดัมเบล10กิโลนะผมยกตัวอย่างมานะผมก็จะยืนกว้างให้กว้างกว่าตัวสะโพกเล็กน้อยนะครับแล้วผมก็ย่อตัวลงให้สุดเลยนะย่อลงไปแล้วผมก็เอามือหยิบดัมเบลขึ้นมานะครับแล้วก็ให้มันแนบอยู่กับลำตัวเรามากที่สุดนะดูด้านข้างกันอีกทีนะครับเวลาที่ผมจะย่อลงวางผมก็จะย่อให้ตัวตั้งตรงมากที่สุดสังเกตหลังผมจะไม่โน้มไปข้างหน้าเลยเนาะแล้วก็ยืนขึ้นนะครับขากว้างกว่าสะโพกย่อตัวลง นั่งให้ก้นลงไปใกล้กับพื้นมากที่สุดนะครับเอามือหยิบของขึ้นมาแล้วเราก็ยืนขึ้น อันนี้จะเป็นลักษณะของคนที่มีความยืดหยุ่นของร่างกายดีนะครับไม่มีอาการติดตึงตรงไหนเลยแต่สำหรับบางคนนะครับการทำท่านี้เป็นเรื่องยากและทำไม่ได้นะเพราะอะไรนะครับเพราะว่าต้นขาด้านหน้าและต้นขาด้านหลังเนี่ยบางทีมีอาการตึงที่เราไม่ค่อยได้ขยับตัวไม่ค่อยได้ยืดเหยียดร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราจะก้มลงไปแล้วก็แบบว่าเฮ้ยก้มไม่ได้อะขามันตึงพับไม่ลงนะครับพับไม่ลงพับไม่ลงแล้วทำไงเราก็เลยก้มโค้งลงไปอย่างนี้เลยแล้วก็หยิบขึ้นมาโอ้ซึ่งแน่นอน บาดเจ็บแน่นอนนะครับแล้วก็พักรักษาตัวกันนานเลยดีไม่ดีไปถึงขั้นต้องผ่าตัดกันเลยนะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราติดตึงก้มลงไม่ได้นะครับอย่างน้อยๆนะทำหลังให้เป็นเส้นตรงไว้ครับแล้วหย่อนก้นไปด้านหลัง แล้วก็พับตัวสะโพกลงมาลักษณะอันนี้มันเหมือนท้ายท่าอะไรครับท่า deadlift นั่นเองนะท่า good morning เนาะพับตัวหย่อนก้นดันก้นไปด้านหลังพับตัวลงแล้วก็ย่อเข่าเล็กน้อยนะครับหยิบของและยืนให้ของเนี่ยให้ตัวอุปกรณ์ให้ตัวกล่องของเราเนี่ยมันแนบตัวมากที่สุดแล้วก็ยืดตัวตรงนะครับค่อยๆเดินช้าๆไม่ต้องรีบเดินมากนะแล้วเราก็เอาของไปวางนะครับจังหวะที่วางลงก็เหมือนกันถ้าเราไม่สามารถย่อนั่งยองลงได้ลึกนะเราก็ใช้การพับตัวอย่างนี้หลังเป็นเส้นตรงนะครับย่อเข่าช่วยด้วยวางแล้วก็ยืนขึ้นมามันก็จะเซฟหลังมากขึ้นนะแต่แน่นอนว่าเมื่อเทียบกัน2ท่านี้นะครับท่าที่เราสควอตย่อนั่งยองลงลึกเนี่ยก็จะดูปลอดภัยกว่าท่า deadlift นั่นเองนะเอาไปลองฝึกกันได้นะครับและจะทำให้ท่าทางในการใช้ชีวิตประจำวันในการหยิบของจากพื้นของคุณเนี่ยมันดีมากขึ้นและก็ปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองครับสวัสดีครับผม